หลังจากที่เราปอกเปลือกด้านนอกของแก้วมังกรล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปอกเพื่อที่จะแยกเอาเปลือกกับเนื้อออกมานะคะ เนื้อเราก็ เอาไปกินเนาะ แล้วก็ส่วนเปลือกเนี่ยนะคะ ก็ เอาไว้ปั่น เปลือกด้านนอกที่เราจะปั่นเพื่อที่จะใส่ในสบู่เนี่ยนะคะ ก็พี่แมวก็จะใช้ ในคลิปนี้พี่แมวจะใช้น้ำแร่ในการผสมแล้วก็ปั่น เปลือกของแก้วมังกรเพื่อจะใส่สบู่นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำแร่ก็ใช้น้ำสะอาดน้ำกรองอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เปลือกของแก้วมังกรจะมีความเป็นเมือกนะคะ ก็สบู่ก็จะได้เรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ เปลือกแก้วมังกรที่พี่แมวปอกได้เนี่ยนะคะ วันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 70 กรัม พี่แมวก็จะใช้น้ำร้อน หรือน้ำแร่หรือน้ำสะอาดเนี่ย เป็นน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 2 เท่าของเปลือกมังกรก็พี่แมวก็ใช้ 140 กรัม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่แมวจะมาทำสบู่แก้วมังกรนะคะ โดยวันนี้จะทำสบู่เป็น2ชั้น คือต้องการได้สบู่สี แดงชมพู แล้วก็สีขาว ตัดกับสีขาวนะคะ โดยชั้นแรกพี่แมวจะใช้แก้วมังกรนะคะ ใช้เปลือกแก้วมังกรผสมกับน้ำแร่ปั่นนะคะ แล้วก็กรองเอา มาแบบนี้นะคะ พี่แมวคิดว่าสบู่เนี่ยที่คลิปในวันนี้จะมี คุณสมบัติคือแก้วมังกรเนี่ย จะมีสารสำคัญที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ เพราะว่ามันจะมีความเป็นเมือกนะคะ ส่วนชั้นที่2ก็จะใช้เป็นเบสขุ่นนะคะ แล้วก็ผสมกับลิ้นทะเล เพื่อที่ว่าลิ้นทะเลเนี่ยก็จะช่วยดูแลเรื่อง ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็จะแต่งสีด้วยฝางเสนอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันเลยค่ะ พี่แมวใช้เบสใส 250 กรัมนะคะ ตอนที่เบสร้อนๆนี่ก็พี่แมวจะใส่ แก้วมังกรลงไปเลยนะคะ อย่างน้อยก็ จะช่วยเรื่อง การ ความร้อนก็จะช่วยเรื่องการฆ่าเชื้อไปด้วยนะในตัว250 กรัมพี่แมวก็จะใช้แก้วมังกรนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ แก้วมังกร พอลงเบสแล้วจากสีชมพูกลายเป็นสีม่วงเลยค่ะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมพี่แมวถึงจะใช้ฝางเสนในการ แต่งสีนะคะ แต่ถ้าใครชอบสีของแก้วมังกรแบบนี้ก็ไม่ต้องใส่ฝางเสนก็ได้นะคะ แล้วแต่ สูตรนี้พี่แมวจะไม่ใส่น้ำผึ้งนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเปลือกของแก้วมังกรมีความเป็นเมือกก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ ก็เลยจะไม่ใส่เพราะว่ามีหลายๆคนถามถึงว่าพี่แมวคะไม่ใส่น้ำผึ้งได้ไหม พี่แมวก็เลยลองหาสูตรที่คิดว่า ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งนะคะ ก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่แมวจะลองเก็บ สีที่ทำเสร็จแล้วเพื่อที่จะสังเกตสีของแก้วมังกรนะคะว่า หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วแล้วก็พอเวลาผ่านไปเนี่ยสีที่เกิดจากสีธรรมชาติแบบที่เราไม่ได้แต่ง สีสันจะเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะหลังจากสักประมาณ3เดือนผ่านไปแล้วพี่แมวจะเอามาให้ดูอีกทีนึงนะคะ สีของแก้วมังกรที่ใส่ลงไปในเบสสบู่นะคะ จากสีชมพูที่เห็นก็จะเป็นสีอมม่วงๆนะคะ พอเวลาผ่านไปพี่แมวคิดว่ามันจะกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีที่เกิดจากธรรมชาติมันก็จะ drop ลงไป พี่แมวก็เลยคิดว่าจะใส่ฝางเสนลงไปช่วยเพื่อให้ได้สีแดงเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ใส่นิดหน่อยค่ะ หรือถ้าใครจะชอบสีม่วงอ่อนๆแบบนี้ก็ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ ว่าเราชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบ ก็ ใช้สีแบบนี้เลย ก็แล้วแต่คนทำ พี่แมวก็จะใส่ ฝางเสนแบบเป็นผงนี่เลย แต่ใส่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าฝางเสนมันจะออกสีแดง ใส่ไปทีละน้อยก่อน ก็ พี่แมวพอใจกับสีที่ได้แล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำหอมเลยวันนี้จะคลิปนี้จะใส่น้ำหอมกลิ่นซากุระนะคะ น้ำหอมก็แล้วแต่เราค่ะ เทลงโมเลยนะคะ ใส่น้ำหอมเรียบร้อยแล้วก็เทลงโมได้เลยค่ะ ก็จะเทแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็ทำชั้นที่2กันเลยค่ะ ช่วงระหว่างที่รอชั้นแรกเซตตัวนะคะ ก็เราก็ทำชั้นที่2ไปพลางๆได้เลยนะคะ เพราะว่า ก็ ความร้อนก็น่าจะทำเสร็จก็จะพอดีกัน ชั้นที่2พี่แมวจะใส่ลิ้นทะเลนะคะ ลิ้นทะเลก็จะช่วยเรื่อง ฝ้ากระ จุดด่างดำนะคะ เบสพี่แมวก็ใช้ประมาณ 250 กรัม แล้วก็จะใช้ลิ้นทะเลที่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ลิ้นทะเลจะเป็นก้อน เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็ค่อยๆทยอยใส่นะคะ พอลิ้นทะเลละลายหมดแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำหอมค่ะ เตรียมเทลงชั้นที่2ได้เลยค่ะ ก่อนที่เรา จะเทชั้นที่2ก็อย่าลืมสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อว่าทำให้2ชั้นมันติดกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอสบู่เซ็ตตัวแล้วมาแกะกันค่ะ ถึงเวลาแกะแล้วค่ะ เรามาดูซิว่าสีสันจะออกมาเป็นแบบไหน นี่ได้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นสีขาว ก็ไม่ห่างจากความคิดเท่าไหร่นะคะ สำหรับสูตรสบู่ นี้คือสบู่แก้วมังกร แล้วก็ลิ้นทะเลนะคะ สรรพคุณ จะช่วยในเรื่องของให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ ลดเลือนริ้วรอยนะคะ เพราะว่า สารสำคัญที่อยู่ในแก้วมังกร ก็จะมี ฤทธิ์ในการช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ นี่คือการใช้เปลือกของแก้วมังกร ซึ่งถือว่าปกติเมื่อเรากินแล้วก็จะทิ้งเปลือกไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นการใช้ ประโยชน์จากสิ่งที่เหลืออยู่นะคะ แทนที่จะทิ้งไปก็ได้เอามาใช้ทำเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สีสันออกมาดูน่าใช้ทีเดียว แล้วก็ เป็นสูตรที่เราหาของง่ายค่ะ สวยงามน่าใช้ค่ะ คลิปนี้ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ได้ไปทดลองทำกัน แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่แมวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ